ครับ
ผลประชุมก็คือมติในที่ประชุม ให้หารือผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ทำไมถึงต้องหารือผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
คือ มันมี ข้อระเบียบบางอย่างนะครับที่ได้มาจาก ศาลปกครองที่เขาเคย พิพากษามาแล้ว
พอจะยกตัวอย่างวันก่อนได้ไหมครับ
ขยายความนิดหนึ่งครับ
อ่า
ครับคือสมาชิกบางท่านเนี่ยครับเอา แนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดของจังหวัดนครราชสีมามาประกอบในการอภิปรายนะครับ
ครับ
เพราะว่ากลัวเราจะลงมติแล้วจะไปขัดระเบียบข้อบังคับการประชุมในข้อ 72 นะครับในระเบียบการประชุมข้อ 72 ที่ให้ผู้ถูกกล่าวหานะครับได้มีโอกาสชี้แจงจนหมดข้อสงสัยนะครับแล้วมาบวกประกอบกับ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ในมาตราที่ 30 นะครับกลัวจะมาขัดในระเบียบนะครับจึงสภามีความเห็นว่าอยากจะขอหารือท่านผู้ว่าซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลอบจ.ของเราเนี่ยครับก่อนถ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มีความเห็นเป็นยังไงก็เราก็ต้องทำตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดว่าเนี่ยครับ
ใน
ประเด็นหารือนี่คือหารือในประเด็นไหนอะคะ
ประเด็นที่ว่า ผู้ ถูกร้องเนี่ยครับไม่ได้อยู่ในที่ประชุมแล้วเกิดความไม่เป็นธรรมกับเขาเนี่ยครับในการที่จะเข้ามาชี้แจงต่อที่ประชุมเนี่ยครับ
แต่ก่อนหน้านี้เราเหมือนเรามีการคุยกันเรื่องข้อกฎหมายข้อนี้มาก่อนแล้วอะค่ะตั้งแต่ 26 พฤษภาจนมาถึงวันนี้วันประชุมเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีการหารือกับนักกฎหมายนิติกรหรือว่าใครเลยเหรอคะ
ครับ ครับ นิติกรก็แนะนำมาแบบนี้ครับ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยครับผู้ว่าโยนเรื่องกลับมาให้อบจ.พิจารณาอีกครั้งเนี่ยอบจ.จะทำไงครับ
ก็ต้องไปตามที่ผู้ว่าท่านแนะนำมานะครับ
ครับ
เพราะว่าเหมือนรอบก่อนผู้ว่าก็โยนกลับมาแล้วว่า
ก็ต้อง
อ่า
อยู่ในดุลพินิจแล้วก็อบจสามารถจะตัดสินเรื่องนี้ได้เลย
ใช่ครับ ดุลพินิจก็ต้องอยู่ในแนวทางของกฎหมายด้วยนะครับ
คือผู้ว่าบอกแล้วว่าถ้าเรามีมติที่ประชุมอย่างไรให้ทำหนังสือไปหาท่าน นะครับ
ทีนี้สังคมเขาก็มองว่าอบจ.เป็นการประวิงเวลาซื้อเวลาไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับเราต้องทำยุทธระเบียบ การประชุมสภานะครับ
ต้องทำตามข้อบังคับนะครับ แล้วในเมื่อความเห็นมันไม่ตรงกันเนี่ยครับในการตีความหมายนะครับเราก็ต้องหารือผู้ที่กำกับดูแลเราเนี่ยครับ
เราไม่
ตอนนี้
แต่ว่าสมาชิก มีการกระทำผิดในแง่ของจริยธรรมที่ชัดเจน อย่างนี้เราไม่ได้พิจารณาข้อนี้เหรอครับ
ใน ตรงนี้ครับ ในการพิจารณาจริยธรรมเนี่ยครับถ้าดูในระเบียบข้อบังคับเนี่ยครับมันไม่ได้บอกว่าเราจะต้องลงโทษเขายังไงครับมันไม่มีบทลงโทษนะครับ ตรงนี้ครับประมวลจริยธรรมเนี่ยครับ
แล้ววันนี้ครับสามารถหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จเราสามารถรู้ผลได้ไหมครับ
รู้ผลหมายถึงว่า
รู้ผลการประชุมนะครับ ว่าจะมีการรายชื่อถอดถอนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็วันนี้จะไม่มีการลงมติถอดถอนกันก่อนครับต้องหารือท่านผู้ว่าก่อนครับ
เบื้องต้นที่ประชุมลงมติเสียงเป็นยังไงบ้างครับเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับให้ส่งหนังสือถึงผู้ว่า
เสียงเดี๋ยวผม ขอให้ดูในรายงานการประชุมดีกว่าครับ
ก็
เราเลื่อนประชุมไปกี่วันเพื่อรอ
ก็ต้องรอท่านผู้ว่าถ้าท่านผู้ว่าตอบมาเร็วเราก็เปิดประชุมได้เร็วครับ
วันนี้จะทำหนังสือถึงผู้ว่าเลยไหมคะ
ตอนนี้
น่าจะทำเลยครับ
ทีนี้ผลที่ตามมาก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า ขัดกับความรู้สึกประชาชนและจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดสงขลา
ของอบจ
ครับ
ตรงนี้ในฐานะประธานกับรองประธานสภาอบจ.
ก็ต้องประธาน อยากจะบอก
เราจะรับผิดชอบสิ่งนี้ยังไงครับ
และอยากจะบอกอะไรกับคนสงขลาเรื่องนี้คะ
บางทีครับ บางทีการทำให้ถูกใจเนี่ยครับมันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้แต่พวกผมเนี่ยครับ สภาอบจเนี่ยต้องยึดระเบียบข้อบังคับต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายครับเดี๋ยวจะมีผลมาย้อนหลังกับสมาชิกหลายๆท่านอีกครับ
เราได้มีการประสานเพื่อให้ผู้ถูก ด้วยลายลักษณ์อักษรหรือว่าประสานทางศาลเพื่อ conference ให้เขาชี้แจงจนได้ข้อยุติเนี่ยค่ะอันนี้มันสามารถทำได้ซึ่งเรามีการประสานไปบ้างแล้วยังอะคะ
ครับ ในขั้นตอนแรกเราก็ประสานไปที่ภูมิลำเนาเขาเนี่ยครับแต่ที่ศาลเนี่ยยังไม่ได้ทำหนังสือไปครับ
ขั้น
ต้องหารือผู้ว่าว่าเราจะทำไปได้ถึงในขนาดนั้นหรือเปล่าครับ
จะถึงขั้นนั้นหรือเปล่าครับในมุมมอง
ถ้าท่านผู้ว่าแนะนำมาเราก็ต้องทำครับ อาจจะครั้งหน้าถ้าเกิดมีการประชุมอาจจะต้อง conference มาครับอยู่ที่หน่วยคุมขังเขาว่าเขาจะ
จะให้
ดำเนินการให้เราหรือเปล่า
ตามระเบียบนี้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรได้ไหมครับหรือว่าไง
มันน่าจะเป็นอำนาจของประธานของรองประธานในการที่จะประสานเพื่อ
ตามระเบียบ
ให้มันได้ข้อยุติอะค่ะ
มีข้อวิจารณ์ว่ามีการตั้งธงไว้แล้วว่าจะซื้อเวลาโดยการ ยืดเวลาการพิจารณาวันนี้จะไม่ลงมติ และผลการประชุมก็ไม่มีการลงมติจริงๆ จะอธิบายข้อนี้ยังไงครับ
นี้ ไม่นี้ก็มันเป็นเอกสิทธิ์ของสจทุกท่านนะครับเราไม่ได้ไปชี้นำเขาเลยนะครับ ทุกคนก็ลงไปตามความรู้สึกของเขานะครับ
อันนี้อบจ.สงขลาครับ ตอนนี้มันมีสจ.ครับ เป็นสองพวกกับ พวกที่ลงคะแนนกับพวกที่ไม่ลงครับในมุมมองประธานสภากับรองประธานมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวครับต้องอธิบายก่อนว่าลงคะแนนหมายถึงอะไรไม่ลงคะแนนหมายถึงอะไรก่อนครับ
ลงคะแนนเสียงที่มีรูปปรากฏมาในเพจต่างๆครับ ที่ไม่เห็นด้วยครับ
อันนั้นไม่เกี่ยวกับลงคะแนนนะครับเกี่ยวกับลงชื่อเพื่อขอให้เปิดประชุมสภาครับ ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ถ้าเกิดทั้งหมดเนี่ย ที่ลงชื่อมาให้ลงมติมันก็ต้องลงมติครับวันนี้แต่ทุกคนหลายคนอย่าว่าทุกคนครับหลายคนเห็นควรว่าน่าจะต้องนำเรื่องนี้หารือผู้ว่าก่อนครับ
คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนได้ไหมครับ
อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ
มันอยู่ที่ผู้ว่าราชการครับ
ครับ ครับ
แต่ที่นี่เรามีการถกเถียงกันเรื่องของความต้องการให้ถอดถอนเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของอบจ.มีการคุยกันบ้างไหมคะ
ตรงนี้ก็คุยกันเรื่องกระแสสังคมอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ เราก็มีความรู้สึกเสียใจนะครับ ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ถามว่าทุกคนอยากให้เกิดไหมไม่อยากให้เกิดครับ แต่เมื่อเกิดแล้วเราก็ต้องมาร่วมกันหาทางแก้ไขเนี่ยครับ
ค่ะ
เราจะไปตัดสินเขาเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎหมายมีระเบียบรองรับอยู่ทั้งนั้นครับ
ค่ะ
ท่านครับแต่ในมุมมองทางจริยธรรมเองเนี่ยฮะกับจริยธรรมของนักการเมืองที่จะต้องมีจริยธรรมมากพอสมควรเนี่ยแล้วก็มีการดำเนินคดีอาญาไปแล้วเนี่ยฮะตามหลักการแล้วส่วนตัวท่านมอง
ส่วนตัวเนี่ยผมให้ความเห็นไม่ได้ครับ ต้องให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมไปครับ
เรื่องของ
ผมไม่อยากจะไปชี้นำตรงนี้
การนำเสนอให้ตัวสจ.กอล์ฟลาออกเองเพื่อรักษาภาพลักษณ์เนี่ยค่ะ
อืม
อืม
เรามีการพยายามที่จะทำกันบ้างไหมคะ
ก็มีครับ
อันนี้ประสานผ่านทางครอบครัวหรือคุณพ่อหรือว่าไงคะ
แต่ยังไม่มี
ก็เราก็พยายามนั่งคุยกันก่อนครับยังไม่ได้ไปคุย
คือถ้าจะรักษาภาพลักษณ์ของอบจเนี่ยฮะให้เจ้าตัวยื่นหนังสือลาออกมันจะดีกว่าไหมหรือว่ายังไงไหมฮะ
ดูดีกว่า
อันนี้ผมขอไม่ให้ความเห็นนะครับ
ได้ เราในสภาได้คุยกันไหมฮะ
ในสภาก็ไม่ได้พูดกันเรื่องนี้ครับ มีพูดกันบ้างนอกรอบประมาณ
นอกรอบ
พูดนอกรอบแล้วทางคุณพ่อของสจ.ก็ว่าไงครับ
ก็เราไม่ได้คุยกับท่านสสเลยครับ ครับ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับ
ตรงนี้อีกคำถามเดียวเรากังวลห่วงไหมเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกับภาพลักษณ์ของอบจที่ประชาชนจะมองเป็นภาพลักษณ์แบบอุ้มกันไปอุ้มกันมาอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ ไอ้เรื่องอุ้มผมว่าไม่อุ้มนะครับ เพราะเราทำ
ตามระเบียบครับ
ยึดถือตามกฎระเบียบไงครับ บางทีเหมือนที่บอกนะครับ ถูกใจกับถูกต้องมันไม่ได้ไปด้วยกันนะครับ พวกผมก็ต้องพยายามเซฟสภาตัวเองไว้ด้วย ถ้าผิดระเบียบเนี่ยครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกครับ
แต่ว่าเราเลื่อนได้3 ครั้งถูกไหมคะการประชุม
การประชุมไม่ได้กำหนดครับ
หรือว่า อ๋อแล้วก็เมื่อกี่วันการขาดประชุมถึงจะหมดสมาชิกภาพไปเอง
การขาดประชุม 3 ครั้งครับ
3 ครั้งครับ
ที่
3 ครั้ง
ถ้าลอง
คิดว่าจะมีการประชุมจนถึง3 ครั้งไหมคะ แล้วก็จะใช้วิธีการนี้ในการที่จะตัดจบจากการเป็นสจสงขลา
คือมันอยู่ที่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเขาจะสั่งออกมาว่ายังไงครับ
ตรงนี้
ถ้าแกให้คำตอบมาเร็วเนี่ยครับ เราก็ดำเนินการได้เร็ว
ทางผู้ว่าใช้อำนาจของผู้ว่าได้เลยไหมครับหรือว่าจะต้องให้สภา
ที่ผมดูในระเบียบเนี่ย
ครับ
ผู้ว่าเนี่ยจะสั่งก็ได้ประธานสภารองประธานสภาแล้วก็นายกอย่างเดียวแต่สั่งเรื่องสมาชิกเนี่ยไม่ได้
ปลด สั่งปลดนี้ไม่ได้
ครับ
แล้วทำไมกระบวนการนี้เราไม่เริ่มตั้งแต่แรกอะคะเตะมันเหมือนยื้อเวลามาจนถึงเป็นเดือนเดือนขนาดนี้ค่ะ
เราไม่ต้องยื้อนะครับเราต้องยึดระเบียบ
มันเริ่ม ครับ ครับ
นะครับในการประชุม
ไปตามกรอบเวลาของมันครับ ไม่ใช่ว่ามาลงชื่อวันนี้แล้วเปิดประชุมพรุ่งนี้เลยมันก็ไม่ได้ครับเพราะระเบียบมัน
แต่ว่าประเด็นนี้เราคุยกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการลงชื่อนะคะเรื่องของ ทำได้ทำไม่ได้ถอดยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันมีการคุยมาตั้งแต่ลงชื่อเปิดสภา
ครับ ก็เนี่ยเราสมัยประชุมเราเนี่ยครับเรารีบมาเปิดวันนี้วันที่13ทั้งที่สมัยประชุมเราเพิ่งเปิดมาแค่3วัน4วันแล้วสมัยประชุมสมัยแรกเนี่ยจะไปหมดวันจันทร์ที่16นะครับเราประชุมก่อนจะหมดสมัยประชุมนะครับ เพราะสมัยประชุมหนึ่ง7วัน เราก็ไม่ได้ว่ายืดไปจนถึง7วันไม่ใช่
แสดงว่าถ้าได้คำตอบจากท่านผู้ว่าก่อน16นี้ก็ประชุม ได้
ต้องส่งหนังสืออีกครับในกระบวนการส่งหนังสือประชุม
หนังสือส่ง
ก็ไม่ทัน
อีกครับ
หนังสือให้กับสมาชิก
ครับ มันก็ไม่ทันวันที่
ภายใน3 วัน
ครับ
ไม่ทัน
16 มันก็ขอเปิดวิได้ครับแต่
ภายใน 3 วัน
ได้
ถ้าผู้ว่า มีแนวทางมายังไงให้เปิดสภาเนี่ยครับ ท่านประธานสภามีสิทธิ์เปิดสภาได้เลย
ครับ ครับ
ขอเปิดวิสามัญเองได้เลยครับ
ได้
สมาชิกใช่ไหมครับก็อย่างน้อย3วันนะ
ต้องเป็นหนังสือ
ครับวาระการประชุม
แจ้งไลน์ได้ไหมแจ้งกลุ่มไลน์
ไม่ได้
แจ้งไลน์